วันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เวลา 15:11 น.ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถาบันเทคโนโลยีด้านอวกาศจีน ทอดพระเนตรเมืองอวกาศกรุงปักกิ่งโดยมีนายเฉินหมิงโป ประธานกรรมการกลุ่มบริษัทวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินอวกาศแห่งประเทศจีน ศาสตราจารย์หลี่ต้าหมิง ประธานบริหารสูงสุด และประธานเจ้าหน้าที่บริหารสถาบันเทคโนโลยีด้านอวกาศจีน พร้อมผู้บริหารรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทอดพระเนตรวีดิทัศน์เกี่ยวกับเมืองอวกาศกรุงปักกิ่ง ซึ่งตั้งอยู่ชานเมืองทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงปักกิ่ง เป็นสถานที่รวบรวมหน่วยงานที่กำกับดูแลกิจการอวกาศ และพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศสมัยใหม่ของจีนอย่างครบวงจร นิทรรศการด้านอวกาศของจีนจัดแสดงพัฒนาการด้านการวิจัยและด้านเทคโนโลยีอวกาศ รวมถึงผลิตภัณฑ์อวกาศของจีน ระบบที่เกี่ยวข้องกับภาคพื้นดิน ตลอดจนข้อมูลและรูปภาพของดาวเทียมและยานสำรวจทั้งหมดที่รัฐบาลจีนปล่อยขึ้นสู่อากาศได้สำเร็จตั้งแต่ปี 2513 จนถึงปัจจุบัน จำนวนกว่า 480 รายการ ซึ่งดาวเทียมและยานสำรวจเหล่านี้ทำหน้าที่ครอบคลุมด้านต่างๆ ทั้งการสื่อสารและโทรคมนาคม การนำทางและระบุตำแหน่ง รวมถึงยานอวกาศที่มนุษย์ควบคุม และยานอวกาศเพื่อสำรวจระยะไกล โอกาสนี้ทอดพระเนตรยานอวกาศและผลิตภัณฑ์อวกาศที่เคยใช้จริงและแบบจำลอง อาทิ ดาวเทียม DFH-1 ยานอวกาศมนุษย์ควบคุมเซินโจว 5 และยานสำรวจดวงจันทร์ไร้คนขับช้างเอ๋อ 1 ชิ้นส่วนของยานอวกาศเซินโจว 17 รวมทั้งเทคโนโลยีด้านอวกาศของสาธารณรัฐประชาชนจีน อาทิ ระบบดาวเทียมนำทางเป่ยโต ยานสำรวจดวงจันทร์ฉางเอ๋อ ดาวเทียมโทรคมนาคม ดาวเทียมสำรวจระยะไกลและสามารถคืนสู่โลกได้ และการสำรวจดาวอังคาร การสำรวจดวงจันทร์และอวกาศห้วงลึก และสถานีอวกาศจำลอง รวมถึงยานอวกาศที่มนุษย์ควบคุม ซึ่งจำลองสภาพแวดล้อมของห้องปฏิบัติการ ห้องพักผ่อน และห้องสุขาของนักบินอวกาศ โอกาสนี้ฉายพระบรมฉายาลักษณ์ร่วมกับผู้บริหารกลุ่มบริษัทวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินอวกาศแห่งประเทศจีน และสถาบันเทคโนโลยีด้านอวกาศจีน ในการนี้ผู้บริหารกลุ่มบริษัทและสถาบันเทคโนโลยีด้านอวกาศจีนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแบบจำลองยานอวกาศสำรวจดวงจันทร์ช้างเอ๋อ6แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นยานสำรวจดวงจันทร์ของจีนที่ประสบความสำเร็จในการลงจอดบนด้านไกลของดวงจันทร์เป็นครั้งแรกของโลกเพื่อเก็บตัวอย่างหินและดินในการศึกษาด้านไกลของดวงจันทร์ที่ยังไม่เคยมีการสำรวจมาก่อน
แสดงเอกลักษณ์ของการบินอวกาศ
ภายในเมืองอวกาศกรุงปักกิ่งยังประกอบด้วยศูนย์วิจัยและฝึกอบรมวิทยาศาสตร์นักบินอวกาศจีนซึ่งเป็นสถาบันวิจัยแบบบูรณาการด้านการแพทย์และวิศวกรรมเข้าด้วยกันในสาขาการบินและอวกาศที่มีมนุษย์ควบคุมก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2511 ศูนย์นักบินอวกาศแห่งนี้เป็นหนึ่งใน3ศูนย์ที่มีความเป็นเลิศระดับโลกมีบทบาทในการคัดเลือกและฝึกอบรมนักบินอวกาศพัฒนาอุปกรณ์จำลองการฝึกอบรมและทดสอบเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักบินอวกาศในการปฏิบัติหน้าที่ และศูนย์ควบคุมการบินอวกาศกรุงปักกิ่งหรือ BACC ก่อตั้งเมื่อปี 2539 มีภารกิจหลักในการควบคุมบัญชาการและติดตามภารกิจด้านอวกาศรวมถึงการปล่อยดาวเทียมและยานอวกาศการสำรวจอวกาศห้วงลึกและการส่งเสริมความร่วมมือด้านอวกาศระหว่างประเทศที่ผ่านมาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนหลายคนเคยสนทนาผ่านระบบทางไกลกับนักบินอวกาศที่อยู่ระหว่างการปฏิบัติภารกิจในอวกาศผ่านศูนย์แห่งนี้ซึ่งปัจจุบันยังคงเป็นพื้นที่หวงห้ามของรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีน เวลา 18:49 น.เสด็จลงณห้องบอลรูมโรงแรมไชน่าเวิลด์กรุงปักกิ่งโรงแรมที่ประทับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะผู้ถวายงานฝ่ายจีนและฝ่ายไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกประกอบด้วยนายฉัตรชัยวิริยะเวชกุลเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง นางนิพดาเขียวอุไรภริยาเอกอัครราชทูตพร้อมด้วยข้าราชการทีมประเทศไทยเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตและเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศรวมทั้งผู้ตามเสด็จถวายงานเนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 พฤศจิกายน 2568 เวลา 8:40 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปกองวิชาประวัติศาสตร์ส่วนการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกทรงเปิดงานนิทรรศการวิชาการเฉลิมพระเกียรติ 70 พรรษาพลเอกหญิงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีวันนิทรรศการวิชาการของโรงเรียนครั้งที่ 18 ประจำปี 2568 เพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา 2 เมษายน 2568 ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนสถาบันการศึกษาและหน่วยงานที่ร่วมจัดนิทรรศการข้าราชการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าที่ได้รับรางวัลผลงานวิจัยดีเด่นนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 4 ที่ได้รับรางวัลของการชนะเลิศการแข่งขันการประชันทักษะด้านระบบสมองกลฝังตัวเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเกียรติบัตร นิทรรศการนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 16-17 พฤศจิกายน 2568 เพื่อให้อาจารย์และนักเรียนนายร้อยนำความรู้ไปประยุกต์โดยใช้กระบวนการวิจัยในการแก้ปัญหาต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสถาบันกองทัพบกและประเทศชาติอีกทั้งส่งเสริมให้นักวิจัยนักวิชาการและผู้ที่สนใจได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์นำเสนอผลการวิจัยและองค์ความรู้ใหม่มีผลงานทั้งในและนอกกระทรวงกลาโหมรวมทั้งจัดแสดงนิทรรศการผลงานทางวิชาการผลงานการวิจัยและโครงการเฉลิมพระเกียรติ อาทิโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านำเสนอโครงการศึกษาและออกแบบระบบควบคุมอาวุธระยะไกลในประเทศไทยมีปืนเล็กยาว M16A1 ที่ปลดประจำการอยู่มากโดยจะนำอาวุธเหล่านั้นมาใช้เพื่อลดต้นทุนสำหรับการใช้ในภารกิจตั้งรับพบว่าสามารถควบคุมและเล็งผ่านกล้องได้บนหน้าจอคอมพิวเตอร์สามารถยิงถูกเป้าหมายในระยะ 25 เมตร การศึกษาแนวทางการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนบนพื้นฐานแนวคิดชุมชนเข้มแข็งตามแนวทางจิตอาสาพัฒนาโครงการจิตอาสาพระราชทานกรณีศึกษาหมู่บ้านเทพประธานซึ่งย้ายถิ่นฐานจากการจัดสรรพื้นที่สร้างโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ากลายเป็นชุมชนเปราะบางทางเศรษฐกิจและสังคมจำเป็นต้องศึกษากลไกเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อให้สามารถพัฒนาตนเองได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนภายใต้แนวคิดชุมชนเข้มแข็งและจิตอาสาพัฒนา โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชเสนอโครงการวิจัยการติดตามยานพาหนะผ่านเครือข่ายกล้องวงจรปิดด้วยเทคนิคการเรียนรู้เชิงลึกเพื่อตรวจจับและติดตามยานพาหนะในสถานการณ์ที่ซับซ้อนสามารถทำงานกับข้อมูลจากกล้องวงจรปิดหลายมุมมอง รองรับการใช้งานในสถานการณ์จริงส่วนโรงเรียนนายเรือพัฒนาต้นแบบยานใต้น้ำแบบไกลเดอร์ขนาดเล็กสำหรับการทดลองการเคลื่อนที่ในน้ำเพื่อออกแบบและสร้างต้นแบบยานใต้น้ำพัฒนาไปสู่ต้นแบบขนาดจริงในอนาคต ส่วนหน่วยงานอื่นๆอาทิกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมนำเสนอโครงการวิจัยและพัฒนาการใช้โดรนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเพื่อศึกษาและพัฒนารูปแบบปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อเพิ่มทางเลือกในการปฏิบัติการฝนหลวงวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้านำเสนอการศึกษาประสิทธิผลของ AI MEDS เกมจำลองผู้ป่วยเสมือนจริงที่ประยุกต์ AI ต่อทักษะการให้เหตุผลทางคลินิกของนักศึกษาแพทย์โรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศพัฒนาอุปกรณ์เสริมอากาศยานไร้คนขับสำหรับตรวจจับวัตถุเป้าหมายอัตโนมัติเพื่อลดความเสี่ยงและอันตรายต่อบุคลากรทหารจากการเข้าพื้นที่อันตราย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีความจริงผสมในการจำลองการฝึกถอดประกอบชิ้นส่วนซ่อมในระบบปืนใหญ่และป้อมปืนของรถถังหลักสามารถนำไปใช้ในการฝึกของกำลังพลในเหล่าสายวิทยาการและหน่วยส่งกำลังบำรุงและมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนำเสนอการระบุลักษณะทางสันฐานของอะแคนทามีบาด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์ในการวินิจฉัยโรคที่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้อที่กระจกตาซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยพัฒนาและขยายเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการระหว่างโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ากับสถาบันการศึกษาและหน่วยงานอื่นๆอันเป็นประโยชน์กับการศึกษาและการพัฒนาประเทศในอนาคต เวลา 15:30 น.เสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์พานิชประธานกรรมการอำนวยการโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลนำผู้ได้รับพระราชทานทุนโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2567 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาก่อนเดินทางไปปฏิบัติงานณต่างประเทศดังนี้ นายเขมวิทย์สิริวงศ์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล นายคณาทิพย์จงมีความสุขคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนางสาวชุติพรชานรงค์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนายทิติพัฒน์พัฒนาประทีปคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล นางสาวปัณพรการกลจักรคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ในโอกาสนี้คณะกรรมการโครงการร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
เวลา 14:45 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระวโรกาสให้นายสว่างผู้พัฒน์วิบูลย์ที่ปรึกษาที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนำนายกสภามหาวิทยาลัยและอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ38 แห่งเฝ้าถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ดังนี้ ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรสาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์และกราฟิก มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์สาขาวิชาการออกแบบสร้างสรรค์เชิงธุรกิจมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาสาขาวิชาออกแบบนิเทศศิลป์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การออกกำลังกายและการสอนทางกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาสาขาวิชาทัศนศิลป์และการออกแบบมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดสาขาวิชาศิลปศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย ปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิสาขาวิชาศิลปะและนวัตกรรมการออกแบบมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์สาขาวิชาศิลปะและการออกแบบมหาวิทยาลัยราชผลิตภัณฑ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สาขาวิชาศิลปกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา สาขาวิชาประยุกต์ศิลป์ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ สาขาวิชาทัศนศิลป์และมีเดียอาร์ต มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี สาขาวิชาการออกแบบสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม สาขาวิชาการออกแบบนิเทศศิลป์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช สาขาวิชาการออกแบบนิเทศศิลป์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต สาขาวิชานวัตกรรมการออกแบบ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา สาขาวิชาการออกแบบสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา สาขาวิชาการออกแบบ ปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย มหาวิทยาลัยราชภัฏวลัยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการส่งเสริมสุขภาพ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา ปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา และมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง สาขาวิชาพละศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี สาขาวิชาศิลปศึกษา ปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร สาขาวิชาบริหารธุรกิจ ปริญญาเทคโนโลยีดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เพื่อการออกแบบ ปริญญาสถาปัตยกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย สาขาวิชานวัตกรรมการออกแบบ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม สาขาวิชาศิลปะและนวัตกรรมการออกแบบสร้างสรรค์ ปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษและมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สาขาวิชาศิลปะและการออกแบบ
จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุขนายกสภามหาวิทยาลัยสยามนำกรรมการสภามหาวิทยาลัยและคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเฝ้าถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชานิเทศศาสตร์ ต่อจากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้นายประวิตร รัตนเพียรนายกสภามหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนำกรรมการสภามหาวิทยาลัยและคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเฝ้าถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ พลเอกจรัญ กุลวณิชนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นำกรรมการสภามหาวิทยาลัยและคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเฝ้าถวายปริญญาศิลปะดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาหัตถศิลป์ รองศาสตราจารย์อุดมวิทย์ชัยสกุลเกียรติอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นำคณะบุคลากรสังกัดวิทยาลัยเพาะช่างเฝ้าถวายของที่ระลึกประกอบด้วยประติมากรรมพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระสาธิสลักษณ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา
เวลา 15:21 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จแทนพระองค์ไปยังวชิราวุธวิทยาลัยในการนี้ทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพวงมาลาส่วนพระองค์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จขึ้นหอประชุมวชิราวุธวิทยาลัยทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยนักเรียนร้องเพลงมหาวชิราวุธราชสดุดีสรรเสริญพระเกียรติคุณ เมื่อเปิดพระวิสูตรทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นักเรียนสวดวชิราวุธานุตสารณคาถาของสุชีโวภิกขุรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมทรงศีลพระธรรมวชิราธิบดีเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามถวายพระธรรมเทศนากันหนึ่งจบทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการกระบะมุกที่หน้าพระสวดธรรมคาถา เมื่อพระสงฆ์สี่รูปสวดธรรมคาถาจบทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศ ต่อจากนั้นเสด็จไปยังห้องสดับปกรณ์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะที่หน้าพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทอดผ้าไตรถวายพระสงฆ์สดับปกรณ์46รูปเมื่อพระสงฆ์สดับปกรณ์จบทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกแล้วเสด็จเข้าห้องพิธีพระราชทานพระอนุญาตให้นักเรียนร้องเพลงพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่6เราเด็กในหลวง และวงจุลดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีบทพระสุบินแล้วปิดพระวิสูตร พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงเรียนขึ้นใหม่เพื่อเป็นแนวทางที่จะทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยการจัดการศึกษาของชาติโดยพระราชทานนามว่าโรงเรียนมหาดเล็กหลวงให้อยู่ในพระบรมราชินูปถัมภ์ขออภัยครับให้อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์พิเศษส่วนพระองค์ โดยเปิดการเรียนการสอนเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2453 ณ ตึกเรียนโรงเรียนราชกุมารในพระบรมมหาราชวังเป็นการชั่วคราวจากนั้นจึงย้ายมาบริเวณที่ตั้งปัจจุบันเมื่อเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2468 ต่อมาพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรวมโรงเรียนมหาดเล็กหลวงกรุงเทพและโรงเรียนราชวิทยาลัยเข้าด้วยกันและพระราชทานนามว่าวชิราวุธวิทยาลัยเพื่อเป็นพระบรมราชานุสรณ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้พระราชทานกำเนิดโรงเรียน
เวลา 6:52 น.วันนี้ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมจากวัดอนงคารามและวัดจักรวรรดิราชาวาส องค์ประกอบหลักของพระราชพิธีการบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพได้แก่การทำบุญที่จัดขึ้นต่อเนื่องเช่นการบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวาน 50 วันและการบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถและราชยานก่อสร้างพระเมรุมาตรณท้องสนามหลวงเพื่อถวายพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการพัฒนาคุณภาพชีวิตประสบนิกรเพื่อให้ได้กินดีอยู่ดีมีสุขภาพแข็งแรงและเพื่อพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรือง เวลา 18:55 น.พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเป็นประธานในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันพระพิธีธรรมจากวัดสระเกศและวัดราชสิทธารามการสวดพระอภิธรรมเป็นการนำเอาพระอภิธรรมในพระอภิธรรมปิฎกมาสวดเพราะคำสอนนั้นล้วนเป็นคำสอนเพื่อให้คนที่มีชีวิตอยู่ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทเป็นการบำเพ็ญกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับทั้งยังเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาและจารีตประเพณีโดยยึดตามแนวทางที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปฏิบัติในคราวเสด็จไปเทศนาพระอภิธรรมโปรดพระพุทธมารดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นหลักปฏิบัติซึ่งถือกันว่าเป็นบุญกุศลอันใหญ่หลวง อันหนึ่งเวลา 10:52 น.พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังถวายภัตตาหารเพลแด่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมจากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์และวัดบวรนิเวศวิหารเมื่อปี 2547 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชสวนีให้พิจารณาการปลูกกัญชงเพื่อใช้เส้นใยทอผ้าในพื้นที่ดอยยาวดอยผาหม่นจังหวัดเชียงรายมูลนิธิโครงการหลวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้วิจัยและพัฒนาการปลูกและแปรรูปกัญชงสนองพระราชดำริและสนับสนุนให้เกษตรกรปลูกและแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกัญชงได้ถูกต้องตามกฎหมายเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่โดยเส้นใยที่ได้จากลำต้นชาวม้งนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาต่อยอดเช่นทำเส้นใยสำหรับทอผ้ากระเป๋าและหัตถกรรมช่วยสร้างอาชีพให้มีรายได้เลี้ยงตัวเองและครอบครัว ส่วนเวลา 16:50 น.พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์และวัดบวรนิเวศวิหารรวม8รูป หลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวานครบ100วันถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ผู้ประสงค์ขอเป็นเจ้าภาพพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพได้ตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569 ดาวน์โหลดตัวอย่างหนังสือการขอเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพได้ที่เว็บไซต์ www.royaloffice.th
ที่โรงเรียนป่าโมกวิทยาภูมิอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีพร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานและสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดอ่างทองเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ ในการนี้ได้เชิญพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยพิบัติให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประสานความร่วมมือเพื่อให้การช่วยเหลือราษฎรเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ที่ห้องศรีโสภาเชิญสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็ก100ชุดให้แก่ครอบครัวเด็กที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง จากนั้นเป็นประธานในพิธีเชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 1,997 ถุงมอบแก่ผู้ราชการจังหวัดในอำเภอและตัวแทนราษฎรในพื้นที่เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเชิญไปแจกจ่ายแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ ต่อจากนั้นลงพื้นที่หมู่ 3 ตำบลผงเพงอำเภอป่าโมกเชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้สูงอายุ 3 ครอบครัวที่ประสบอุทกภัย จังหวัดอ่างทองมีพื้นที่ที่ประสบอุทกภัย 4 อำเภอ 33 ตำบล 155 หมู่บ้าน 11 ชุมชน 3,992 ครัวเรือนโดยได้ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือ ภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินแล้วและจ่ายเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้านพืชและการให้ความช่วยเหลือตามมติคณะรัฐมนตรีรวม 2,845 ครัวเรือนและจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสัมมนาผู้นำนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือครั้งที่ 37 ณ หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย เครือข่ายผู้นำนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือทั้ง 8 แห่งประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม และมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ซึ่งหมุนเวียนเป็นเจ้าภาพในการจัดกิจกรรมสัมมนาและกีฬาผู้นำนักศึกษาเป็นประจำทุกปี เพื่อให้ผู้นำนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือ 8 แห่ง ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำงานร่วมกัน เสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านกิจการนักศึกษาให้เข้มแข็ง และร่วมถอดประสบการณ์การจัดการองค์ความรู้ด้านการพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม โดยมีกิจกรรมพัฒนาภาวะผู้นำให้แก่บุคลากรและผู้นำนักศึกษากว่า 300 คน เช่น นิทรรศการโครงการวิศวกรสังคม การประชุมขับเคลื่อนการดำเนินงานของสมาพันธ์นักศึกษา และการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านเชื่อมความสัมพันธ์ ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือทั้ง 8 แห่ง
ที่พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 5 ซึ่งโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยจัดขึ้นเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงรวมทั้งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดจนพัฒนาศักยภาพพระธรรมจาริกในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรบนพื้นที่สูงและสร้างเครือข่ายพระธรรมจาริกที่มีความเข้มแข็งมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ส่งเสริมการบูรณาการหลักธรรมทางพระพุทธศาสนากับการพัฒนาชุมชนในพื้นที่ห่างไกลโดยมีพระธรรมจาริกในโครงการและพระธรรมจาริกอาสาเข้าร่วมอบรม 73 รูประยะเวลา 17 วันแบ่งเป็นภาคทฤษฎีณวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเพื่อเรียนรู้ศาสตร์สมัยใหม่อาทิการสื่อสารข้ามวัฒนธรรมและหลักการเขียนโครงการเพื่อสาธารณสงเคราะห์ ภาคปฏิบัติกรรมฐานตามแนวสติปัฏฐาน 4 ณ ไร่ภูวิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาและภาคปฏิบัติการภาคสนามซึ่งจะแบ่งเป็น 5 สายเดินธุดงค์จาริกธรรมไปยังจังหวัดตากเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนเพื่อเผยแผ่ธรรมและจัดกิจกรรมสาธารณสงเคราะห์
นักเรียนและคณะบุคคลเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอาทิทีมเรือใบวายุและทีมเรือใบ SSL ซีเกมศาลเยาวชนและครอบครัวกลางคณะครูและบุคลากรโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบคณะครูและบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครเทศบาลจังหวัดกระบี่นักเรียนโรงเรียนราชินีทั้งนี้ในส่วนของการอำนวยความสะดวกและการรักษาความปลอดภัยได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารคอยดูแลประชาชนครอบคลุมทุกพื้นที่มีอาหารและเครื่องดื่มพระราชทานรวมถึงอาหารจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐเอกชนที่มาร่วมทำความดีมอบให้ประชาชนอย่างเพียงพอตลอดทั้งวันเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลมีจุดปฐมพยาบาลไว้ตลอดเส้นทางทั้งในและนอกพระบรมมหาราชวังทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 21 นาฬิกาเพื่อแสดงความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ด้วยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านต่างๆเพื่อให้ประสบนิกรมีความอยู่ดีกินดีอาทิมีพระราชดำริให้จัดหาอาชีพทิ้งเกษตรกรเพื่อจะได้ไม่ต้องทิ้งถิ่นฐานไปทำงานตามเมืองใหญ่ทรงนำศิลปะหัตถกรรมมาเป็นอาชีพเสริมในเวลาว่างจากการทำไร่ทำนาซึ่งปัจจุบันศิลปาชีพที่ทรงส่งเสริมและฟื้นฟูอนุรักษ์ก่อให้เกิดผลงานอันงดงามสร้างความภาคภูมิใจให้กับประสบนิกรชาวไทยและเป็นมรดกอันทรงคุณค่าของประเทศไทยอย่างยั่งยืน